ลูกค้ากิน
พี่เขาเปิดไม่เป็นด้วยนี่
อุ้ยอยากคิดตาดิ
สอนเจสอน
พี่
หมุนหมุนเห็นว่ามันสิมีเกี่ยวอยู่นี่
หมุนออกใช่ไหม
ระวังหลอดเอากับหมุนออกแล้วไม่ใช่หมุนเขาเบิ่งหลอดไฟนั่นน่ะ
ระวังมันฟงเด้อใส่หลอดไฟแตกเด้อ
หันมาทางตายรัดนะ อย่าเห็นจังสัน
อ้าวอย่าดึงอ่ะ
ก่อนนี่ก่อนนั่นน่ะอันนี้กระจัดตัวนี้ดึงไปทางฝาพุ่นดึงออกมานี่
หันฝาไปทางพี่อ่าวัน
มันแล้วหรอกกูเบิ่งมือแล้วบ่แล้ว
บ่คืออ่าวันทูทีโอ้มันข้างบ้านเขาสลั่นหวันไหวเลยเจ้อี
ไอ้สูเมื่อยจะซื้อมาทางนี้นั่งบัด
เท่เท่เท่เฮ้ยเท่งฉันเป็นฟองเท่ไฟบ่เป็นแล้วเห็นโอ้ยโอ้ยเฮีย <laughs> กูเสียดายโอเค
ให้ท่านพี่ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยๆสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
แข็งแรงอะจบแล้วสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยๆนะคะ
อ่าเทให้มันหมดแล้วจะได้ชนแก้ว
วิ่งหันหัน วิ่งหันหันกว่าเก่านะคะ
วิ่งหันกว่าเก่าใช่ไหม
วิ่งหันกว่าเก่า
ใช่ใช่ใช่โยโยโยใช่โยอุ้ยสวยมากเลยอุ้ย
โอ้ยไม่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 กระเทียมเอาไปกระเทียมก่อน
พี่มาถ่ายตรงที่มันบุ๊บปุ๊บที่นี่
มาชนแก้วชนแก้วชนแก้วมา
มันไม่เห็นพี่เก๋เลยนั่น
อุ้ยบ่เป็นหยังเอาตัวคนสวยนั่นแหละ
มาเอาแก้วยกมือมาเอามือมายื่นมือมา
อุ้ย
อืม
มานี่
อี
น้ำบักแตงเปลี่ยนเลย
เอารูปบ้างเอารูปบ้าง อันนี้เป็นวิดีโอเด้เอารูปเอารูป
อยากกินมาน้อง
อย่าเพิ่งกิน